โอ้พี่น้องเอ้ยเฮาเห็น <laughs> ไผมานอนอยู่หั่นเนาะนอนคักนอนแน่แท้นี่โอ้ยโพดโพลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยไผคือมานอนอยู่นี่เนาะยายคือมานอนอยู่นี่ฮะจะคือมานอนอยู่นี่ <laughs> ไป <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยมานอน <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ไปจ้อย คิดว่าเมาสิดอกบ่ได้เมาเนาะฉันเนาะไปแล้วบอมบอมไปเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยคิดว่าเพิ่นเมา <laughs> โอ้ยมานอนอยู่จนแปลนเบิดพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะจนเกลี้ยงเบิดอันนี้นอนอยู่หน้าอย่างหน้าไปรษณีย์น่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย่างไปแล้ว <laughs> คิดว่าคนเมาคืออีชังคิดดอกคิดว่าเป็นอีชังโอ้นอนก็นอนตากแดดโพดยายเห็นว่าก็ได้ <laughs> แล้วย่านแต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปวำๆเลยเนาะอ่าไปซะเฮาก็สิไปต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้